สวัสดีครับ ตอนเย็นลูกชายกำลังจะกินผักครับผม มีวันนี้มีหลายอย่างมีผักกาดขาวเอาผักกาดขาวก่อนเลยเนาะ ผักกาดขาวครับ กินผักจะได้แข็งแรงแครอทก็มีครับผม ผักกาดขาวแล้วก็ กระหล่ำปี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 กระหล่ำปีหวานๆครับ กระหล่ำปีหวานๆครับ พ่อฮักบักลาขนาดไหน พ่อต้มผักให้บักลากินซุมื้อซุมื้อ บักลาก็อย่าหนีพ่อ อย่าหนีไปเที่ยวเชื่อฟังพ่อเข้าใจบ่ครับ เข้าใจบ่ครับมื้อนี้บักลาหนีเที่ยว พ่อตีบักลาพ่อก็ฮักบักลาไดเข้าใจบ่ครับ แครอทครับแครอทครับ ให้เชื่อฟังพ่อครับ พ่อฮักบักลาได พ่อฮักบักลาแห้งไดเข้าใจบ่ครับ เชื่อฟังพ่อไดพ่อต้มผักให้กิน ตกน้ำโขงไปไผสิเบิ่งโต พ่อสิอยู่จั่งใด คันบ่มีบักลาพ่อสิอยู่จั่งใด หืม กินกะหล่ำอีกครับ กินให้มีแห้งเนาะออกลาเนาะเอ้า เนี่ยเก่งเว้ยคนเก่งว่ะ กินหลาย เก่งเก่งเก่ง ลูกชายพ่อได้เนาะ งานลูกชายพ่อได้เนาะ อย่าดื้อกับพ่อเด้อครับ พ่อฮักบักลาเด้ พ่อ บอกอีหยังก็ให้เชื่อ เห็นบ่